ชอบถ่ายรูปก็ต้องมีกล้องเยอะสิ
ช่วงก่อนหน้านี้ก็มี10กว่าตัวครับ
10 กว่าตัวนะฮะกล้องแบบไหนบ้างครับสมัยแบบว่าเก่าๆเลยไหมจนถึง
ฮะ
modern เลยป่ะ
ใช่ถ้าเป็นกล้องฟิล์มมันจะมีตัวเก่าๆฮะ
อ่าฮะ
ก็จะมีเก่าจากญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกนิคอนปีเก่าๆอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
มีจากทางฝั่งรัสเซียด้วย
อือหือ
ผมว่ามันเป็นยุคที่เฟื่องฟูของกล้องฟิล์มครับมันก็จะอยู่ 70 80อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ กล้องรัสเซียมันเป็นยังไงบ้างคือเขา
กล้องรัสเซียจริงๆ
มันเด่นเรื่องอะไร
ผมว่าเลนส์เขาคุณภาพดีนะ
อือหือ
เลนส์เขายิ่งถ่ายยังไงก็ยิ่งดูวินเทจยิ่งถ่ายขาวดำมานี่แบบสวยเลย
นอกจากชอบถ่ายรูปแล้วก็ชอบเล่นดนตรีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เล่นอะไรบ้างครับ
ผมเล่นกีตาร์เป็นหลักครับแล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีการฝึกเล่นเปียโนด้วยมีอะไรด้วยครับแต่ว่าถนัดกีตาร์มากกว่า
อือหือ อือหือ แล้วกีตาร์นี่เล่นแนวไหนครับ
เล่นเยอะนะพี่ผมเล่นทุกแนวเลยสมัยก่อนเคยเล่นเรเก้ด้วย
ทุกแนว เอาเหรอ
ผมเคยเป็นนักดนตรีเล่นกลางคืนนะฮะเล่นตามร้านอาหารเงี้ยก็มีเล่นเรเก้ด้วยเมื่อก่อน
อ่า ก็ต้องเล่นได้หลายแนวนะ
ต้องเล่นได้หลายแนวเวลาขออะไรมันต้องเล่นได้อะ
สะสมกีตาร์บ้างไหม
โอ้ยสะสมครับ
กี่ตัวมีกี่ตัวตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ20ครับ
เหรอโอ้โหนี่มีตั้งชื่อให้กีตาร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผมส่วนใหญ่ถ้าเป็นกีตาร์ที่ผมรู้สึกว่าผมผูกพันเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากขายอะไม่ได้อยากมองเป็นเรื่องของธุรกิจเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ก็จะตั้งชื่อให้มันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผูกพันแล้วก็
ตัวที่แบบว่าเราชอบเป็นพิเศษ
ใช่แต่ว่า
อย่างเช่นมีชื่ออะไรบ้าง
มี Ocean มี Sky Blue มี Sunshine มีออโรราอะไรพวกนี้ครับตั้งชื่อให้ส่วนใหญ่ที่ตั้งเนี่ยจะเป็นตัวที่ผมทำเอง
อ่าฮะ โอ้โห อ่าโอเคเอาเป็นกีตาร์ไม้หมดเลยใช่ไหมอืม
ใช่ เพราะ ใช่ครับ เพราะทำเองมันเป็นคุณค่าทางจิตใจอะพี่แล้วมันคิดว่าการขายอะมันคงไม่ได้เกิดมูลค่าในขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยู่กับตัวเราเองอะจะมีมูลค่ามากกว่า
ครับ ถูกถูก ทำมากับมือใช้เวลานานแค่ไหนครับกีตาร์ตัวหนึ่ง
ใช่ ประมาณเดือนหนึ่งครับประมาณเดือนหนึ่งฮะ
จริงว่าโอ้โหแล้วใครเป็นคนสอนให้ทำอ่ะ
ผมศึกษาจากในตามเว็บไซต์ของต่างประเทศแล้วก็
เหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ YouTube อย่างนี้เหรอ
นั่งเรียนดูใช่ใช่
โอ้โห
1 เดือนนี่ที่นานเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาการพ่นสีแล้วก็รอสีแห้ง
อ๋อคือมันต้องพ่นแล้วก็ทิ้งไว้หลายวันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วมันก็พ่นหลายชั้นอะไรเงี้ยบางทีต้องมีรองพื้นก่อนมีขัดให้ละเอียดก่อนมีอะไรก่อนมันก็เลยแบบนาน
โอ้โหสุดยอดนะฮะเป็น artist ตัวจริง
ก็แค่ชอบเฉยๆพี่
<laughs> ชอบไปเฉย